ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่านในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลายในข้อธรรมที่ 282 โดยมีข้อธรรมเขียนไว้ ดังนี้ว่า ผู้ที่อยู่ในทางโลกนั้น ย่อมเห็นว่าความยิ่งใหญ่ ในลาภยศนั้นเป็นสิ่งที่ดี ที่น่าปรารถนา แต่ผู้ ที่อยู่ในทางธรรม ย่อมเห็นว่ามีแต่ ความเร่าร้อน กองไฟ ที่พร้อม จะแผดเผาตนเท่านั้น และไม่ปรารถนาเข้าไปในที่นั่น จึงมีความปรารถนาเพียง ที่เงียบและสงบก็พอ บุคคลผู้ใด ที่หมั่นสั่งสมบำเพ็ญเพียร จนจิตแห่งตนนั้น ละจากทางโลกแล้ว บุคคลผู้นั้นเขาย่อมรู้และเข้าใจดีว่าการที่อยู่ในสังคมที่ยิ่งใหญ่ การมีชื่อเสียง ลาภยศสรรเสริญสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่ได้ต่างอะไร จากกองไฟ ที่แผดเผาตน อยู่ตลอดเวลา ทำให้ตนนั้น ต้องคอยทุกข์เร่าร้อนอยู่เสมอ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคล ที่ยังอยู่ในทางโลก และยังมองไม่เห็นทางธรรมนั้น เขาย่อมยังหมกมุ่น อยู่แต่กับกองไฟ คือความลุ่มหลง อยู่ในตำแหน่ง ลาภยศสรรเสริญ ลุ่มหลงอยู่ใน ทางโลกที่เป็นกองไฟ และตนก็โดนเผาอยู่เช่นนั้น และก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น ถูกผูกมัดไว้ด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆถูกผูกมัดไว้ด้วยหน้าที่ ชีวิตของเขา ไม่เคยเป็นอิสระเลย เปรียบเสมือนดังต้นไม้ ที่มีเถาวัลย์มัดต้นจนมืดมิด แม้จะมีลมเย็นๆพัดมา ก็ไม่อาจ ที่จะรับลมอย่างสบายได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การมัวเมาพัวพันติดอยู่ ในลาภยศตำแหน่ง ในทางโลก เป็นสิ่งที่เรานั้น ต้องจมอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น และต้องคอยตกเป็นทาสของมัน การมัวเมาลุ่มหลง การยึดติด ก็ทำให้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะตนนั้นกลัวว่า เดี๋ยวจะมีคน มาแข่งขันแข่งแย่งชิงดี และชิงเอาสิ่งที่ตนมีนั้นไป ชีวิตจึงมีแต่ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อยู่กับ การแย่งชิงนั้น โดยไม่รู้จุดหมายปลายทางว่า มันจะสิ้นสุด ลงที่ตรงไหน จึงมอบกายถวายชีวิตไว้กับกองไฟนั้น และตนก็เป็นทุกข์อยู่เช่นนั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เราเดินออกมา จาก ลาภยศตำแหน่ง ในทางโลกนั้น ยิ่งไกลเท่าไหร่ เราก็เหมือนคนที่ยิ่งเดินห่างไกล ออกจากกองไฟ มากเท่านั้น ยิ่งเดินห่าง ได้ไกลมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเจอ กับความสงบ ความเย็นสบาย มากเท่านั้น ถึงแม้ว่าเรานั้น ไม่ได้อยู่ในกองไฟ แต่หากว่าเราอยู่ใกล้ ก็ยังมีไอร้อนมีควันของไฟนั้นรบกวนทำให้เรานั้นพลอยเป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เดินออกจาก ตำแหน่งลาภยศสรรเสริญสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราสงบได้ อย่างแท้จริง การที่เรา เป็นผู้ปฏิบัติ จนจิตของเรานั้น พ้นจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว เราย่อมไม่ปรารถนา แม้แต่ จะไปอยู่ใกล้ แม้แต่ จะเข้าไปวุ่นด้วย แม้แต่จะประสบพบเจอกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเพราะจะเหมือนคนที่ไปยืนใกล้กองไฟ เราจึงปรารถนา เพียงแค่สถานที่ ที่เงียบสงบ จึงปรารถนาแค่ความสงบเท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย การอยู่ในทางโลกนั้น อาจจะมองว่าการมีลาภยศมีตำแหน่ง มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาในทางโลก แต่แท้ที่จริงแล้วใคร ที่เดินลงไป และไปหมกมุ่นอยู่ใน ตำแหน่งนั้นอยู่ในสภาวธรรมเช่นนั้นอย่างนั้น ก็ไม่ได้ต่างอะไร กับปลาที่ติดเบ็ดทำให้ตนนั้นต้องเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ลูกทั้งหลายเอ่ย ลำพังแค่ตัวของเรา ลำพังแค่เรานั้น มีหน้าที่ ที่จะต้องดูแลตนเอง ดูแล จิตใจของตน ให้สงบและเป็นสุข แค่นั้นเรา ก็เป็นทุกข์มากพออยู่แล้วแค่นั้นเรา ก็มีหน้าที่ มีสิ่งที่ต้องทำมากพออยู่แล้ว แต่การที่เรา ไปหลงในตำแหน่ง ลาภยศสรรเสริญสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น จะทำให้เรา มีหน้าที่มากเพิ่มขึ้นอีก ทำให้เรา ต้องเหนื่อยต้องทุกข์มากขึ้นอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราถูกกายนี้สังขารนี้ครอบเอาไว้ ทำให้ยึดติดในร่างกาย ก็เป็นทุกข์อยู่แล้วแต่การที่เรายังปล่อยให้ สิ่งของต่างๆที่เป็นของนอกกายทั้งหลายเหล่านั้น มาครอบงำเราอีกทำให้เรา ตกเป็นทาสของสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นอีกก็ยิ่งเป็นทุกข์มากยิ่งขึ้นอีก จงพิจารณา ให้เห็นเหตุของทุกข์เหล่านั้นเถิด จงพิจารณาให้รู้จักกองไฟเหล่านั้นเถิดและอย่าไปยุ่งกับมันเลย ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้นเกิดมาลุ่มหลงยึดติด อยู่กับสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น คือการที่เราเกิดมา อยู่บนกองไฟ และจมอยู่ในกองไฟ จนหมดเวลาของเรา แล้วเรา ก็ทำอะไรไม่ได้เลย แต่การที่เราเกิดมา แล้วเรา มีสติ มีปัญญา และลึกรู้ไม่ลุ่มหลง ในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะทำให้เรานี้ มีสติ รู้ตัวอยู่เสมอ คือรู้ตามความเป็นจริง ในเวลาที่เรามีอยู่นั้น เราก็จะสามารถนำไปสร้างไปทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ให้แก่ตนได้มาก แท้ที่จริงแล้ว ลูกทั้งหลาย การเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้ แต่ละคน แต่ละดวงจิต ไม่ได้มีเวลามากนักหรอกลูก มีเวลาเพียงแค่น้อยนิดเดียว เผลอแป๊บเดียว ตนก็อายุ10 ขวบซะแล้ว เผลอแป๊บเดียวก็20เผลอแป๊บเดียวก็แก่ และก็ใกล้เวลาที่จะจบจะดับลงไป บางคนเกิดมายังไม่ทันไร ก็ตายเสียแล้ว เวลาของเราไม่รู้ว่าจะหมดลงเมื่อไหร่ จึงไม่ควรแก่การ ที่จะไปมอบเวลาของเรา ที่มีอยู่น้อยนิดนี้ให้แก่การลุ่มหลงในคำสรรเสริญในลาภยศ ตำแหน่งสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแล้วทำให้เรา ต้องเสียเวลาเพราะแท้ที่จริงแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราไม่สามารถ ที่จะนำไปด้วยได้เลย เพราะแท้ที่จริงแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเพียงกับดักที่คอยดักเราให้เราจมอยู่หลงอยู่และทิ้งเวลาของเรา ไปโดยเปล่าประโยชน์ จงเป็นผู้รู้จงเป็นผู้ตื่น ตื่นเสียทีเถิดลูกสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่ในทางโลกนั้นล้วนแล้วแต่เป็น ความฝันเท่านั้นมันไม่ใช่ความจริงเลย เราทำดีสั่งสมความดีไว้ นั่นคือความจริงต่างหากเพราะความดีเท่านั้นคือสิ่งที่เราจะนำไปด้วยได้ สิ่งที่จะไปค้ำหนุนค้ำชูเรา หลังจากที่เรา หมดเวลาไปได้ ความดีสามารถนำพาเราให้ข้ามพ้นวัฏสงสารได้จากการสั่งสมเก็บแต้มคะแนนบุญไปหลายๆภพหลายๆชาติ ลูกทั้งหลาย การลุ่มหลงอยู่ใน ตำแหน่งลาภยศสรรเสริญ ลุ่มหลงอยู่ใน ทางโลกความลุ่มหลงเหล่านี้ไม่เพียงแต่ ทำให้เราเสียเวลาในชาติปัจจุบัน ไม่เพียงแต่ ทำให้เรา ทุกข์ในชาติปัจจุบัน การที่เราลุ่มหลงอยู่ในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ยังอาจทำให้เรา ไปทำในสิ่งที่เป็นการสร้างกรรม คือกระทำสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่น และทำให้ตนนั้นต้องติดอยู่กับหนี้กรรม เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ความทุกข์ความเร่าร้อนก็แผดเผาตน จนมีชีวิตที่ไม่มีความสุข เมื่อครั้งตายไป หมดเวลาไป ก็กลายเป็นผู้ขาดทุนเพราะมัวแต่ลุ่มหลงและยังสร้างกรรม เพื่อให้ตนได้สิ่งเหล่านั้นมา แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่ตนได้คือความทุกข์เท่านั้นตายไปแล้วก็ยังต้องเป็นทุกข์เมื่อครั้งเกิดมาใหม่ ในภพหน้าชาติใหม่ ก็ยังต้องมาเกิดเพื่อชดใช้กรรม ในสิ่งที่ตนได้ก่อได้ทำเอาไว้ ฉะนั้นลูกทั้งหลายสรรพสิ่งในทางโลกเป็นเพียงสิ่งทดสอบความลุ่มหลงของเราเท่านั้นสรรพสิ่งในโลกเป็นเพียงสิ่ง ที่ทดสอบความดีของเราเท่านั้น สิ่งทั้งหลายในโลกที่เราจะเอาไปได้คือการสร้างและสั่งสมความดีเท่านั้นจงอย่าหลง กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเลย จงอย่าจมอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเลยเพราะเราจะหมดเวลาลงเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครรู้เพราะเรา อาจหมดเวลาวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ จงสร้างแต่ความดีเถิดลูกแล้วชีวิตของลูกที่เกิดมา เสียข้าวเปลืองน้ำเปลืองแรงของบิดามารดาที่เลี้ยงดูเราจนเติบโตจะไม่เสียดายเปล่าเพราะลูกจะเป็นผู้ไม่ขาดทุนในการกลับไป แต่หากว่าลูกนั้นเกิดมา มีแต่ความลุ่มหลงยึดติดและสร้างกรรมเกิดมามีแต่ความทุกข์ให้แก่ตนและคนรอบข้าง พอตายไปก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลย กับค่าแรง ที่พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูเรา กับข้าวปลาที่ต้องเลี้ยงดูร่างกายนี้ เหมือนเป็นพ่อค้าที่ไปทำการลงทุนอย่างหนัก แต่ท้ายที่สุดก็กลายเป็นผู้ขาดทุนอย่างยับเยินและติดหนี้ก้อนโตอีกต่างหาก ลูกทั้งหลายจงพิจารณาธรรมนี้ให้แจ่มแจ้งกระจ่างแจ้งในธรรมและประพฤติปฏิบัติ นำพาจิตของลูกนั้นให้เป็นผู้มีกำไรเถิด อย่าปล่อยให้ลูกนั้นต้องเป็นผู้ขาดทุนเลย สาธุ